14 กรกฎาคม 2567 สวัสดีครับ อันนี้พามาดูต้นไม้โปรดของลุงนะ อันนี้คือต้นจันขาว เนี่ยครับ จันขาว จันขาวที่ ป้าหวานใจเขาเผลอไปตัดเหลือจะต่อ ตอนนี้ผ่านมาเป็นปีที่2แล้วก็โตได้แค่นี้เองนะครับ โตไม่ได้มากเพราะว่ามันอยู่ใต้ชายคาของต้น ตะเคียนนะต้นตะเคียนทอง มันไม่ค่อยมีแสงแดดตะเคียนทองต้นที่1ตะเคียนทองต้นที่2แล้วก็มีต้นสักอีกโอ้ อย่างนี้อนาคตไม่สดใสนะครับ ก็ไม่เป็นไรค่อยๆโตไปลุงไม่รีบร้อน เพราะยังไงก็ตัดไม่ได้อยู่แล้วเนาะ นะครับ จันขาวเนี่ยตัดไปก็ยังไม่มีค่าหรอกต้องให้ยืนตาย ที่ประมาณ125ปีละถึงจะมีกลิ่นหอมนะ ลุงเดี๋ยวลุงพาไปดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนนะ นี่นะครับ ต้นนี้ก็คือต้น เนี่ยนะใบเนี่ยนะ ต้นนี้ที่เห็นในปลายไม้ชี้ใบพวกนี้นะครับใบอย่างเงี้ย ใบยอดเนี่ยนะครับใบยอดอย่างเงี้ยนี่คือกระท่อมลุงมาปลูกไว้นานแล้วนะ เดินคิดว่ามันตายแต่เดิมนะครับตอนนี้มันไม่ตายนะครับ มันไม่ตายก็ แต่ลุงยังไม่ได้กินใบมาเลยนะแมลงกินหมด แมลงบอกว่าขอบคุณมากที่ลุง เอาต้นไม้โอชะมาให้ทาน นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แมลงก็กลายเป็นผีเสื้อบินไปบินมาในบริเวณนี้แหละเดี๋ยวแมลงก็ตาย ตายแล้วก็เป็นปุ๋ยของต้นไม้ต่อไปนะครับ เป็นวัฏจักรเวียนกันอยู่อย่างนี้นะ ส่วนบรรดาต้นไม้อื่นๆนะครับ ตอนนี้ เราจะเห็นว่า พื้นดินไม่มีหญ้านะครับเดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับ พื้นดินไม่มีหญ้าเพราะแดดส่องไม่ถึงพื้นดิน นะครับ แดดส่องไม่ถึงพื้นดินเพราะว่าต้นพุ่มของต้นไม้ข้างบนเนี่ยมันบังแดดหมด มีแย่งแสงแดดกันนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นไม้ไม่โตด้วยโตช้าด้วย เพราะมันแย่งอาหารแย่งสารพัดแย่งกัน <laughs> นี่คือชีวิตของ สรรพสัตว์สรรพสิ่งในโลกนี้นะครับมันก็มากเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ มันต้องมีความพอดีพอดี และไอ้ความพอดีพอดีมันมักจะอยู่ในฟาร์มในไร่ ในสวนที่จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว มันจึงให้ผลให้ดอกที่ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่เป็นเวลาประมาณ 8 โมงเช้านะครับ ของบังเกอร์ลุง นะครับ ก็ ล้าเลี่ยนเตียนโล่ง <laughs> นะครับ วงขอบบ่อก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับกะว่าจะมาทำ พืชสวนครัว ก็ยังไม่ได้ทำสักที เพราะว่ายังไม่มีเวลา นะครับ โอเค ต้นสักต้นนี้ เป็นต้นสักขี้โรคนะ ลำต้นมันมีเชื้อราเกาะกินเต็มไปหมดลุงก็ยังไม่ได้เอายามาทาให้มันเลย ก็ให้มันอยู่รอดได้ตามมีตามเกิดของมันนะครับ ตอนนี้มันโตขึ้นหน่อย โคนต้นนี้ก็น่าจะประมาณเท่าลำตัวคน โคนต้นเนี่ยนะครับประมาณเท่าลำตัวคนแล้วนะก็ประมาณ10 นิ้วนะน่าจะประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางนะ10 นิ้วโอเคสูงขึ้นไป วันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชมกับธรรมชาติบรรยากาศในบ้านชนบท นานๆกลับมาเยี่ยมบ้านที หมากระดิกระดาดีใจกันใหญ่โอเคสวัสดีครับ